สวัสดีทุกคนครับ ช่องคนภูไทบ้านนอก มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้มาเบิ่งหมู่งัวครับเอ้ย มาเบิ่งคนเลี้ยงงัวเด้อครับ งัวนี่มีย้านน้ำครับเอ้ย กินฮอดหญ้าเด้อน้ำ มาหน่อยแม่ มาพี้ดู ข้อยสิถ่ายคลิปเอาดี ย่างมาพี้ดู คนเลี้ยงงัวหั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งัวเพิ่นเจ็ดโตครับเอ้ย งัวอันนี้มันมีย้านน้ำเนาะ งัวอันนี้เนาะผู้ กินฮอดหญ้าน้ำเว้ย โอ้ สบาย งัวพันธุ์นี้กินฮอดหญ้าน้ำครับเอ้ย มีเหลือหญ้า เจ็ดตัว โอ้ คนบ่มีเวกได้ข่อย อยู่ว่างๆ มาหาถ่ายคลิปวิดีโอได้ ว่าสิไปถ่ายทางพุ้น เขาดำนากันบ่มื้อนี้ ทางพุ้นจักเขาดำอยู่บ่ เลาะทางพุ้นล่ะ ไปมื้อก่อนเห็นเขาไถเขาคาดแล้วได้ล่ะ ยันแม่นเขาแล้ววานนี้แหละ วานนี้เพิ่นบ่ได้ไป ย่างแล้วเอ้ย มาสวัสดีกล้องข่อยเด้อ
ครับ
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ย่อมือให้ข่อยแหน่ เจ้าชื่อหยังวะ ชื่อพ่อหยังวะ
สกล
พ่อสกล
เอาชื่อจริงนั่นเหรอวะ
เอาชื่อจริงเท่าไหร่
เอาชื่อจริงเด้อ เบอร์สกล
พ่อสกลเนาะ เออ อยู่บ้านเด้อวะ
ท่าเสาคอย
ครับ เพิ่นอยู่บ้านท่าเสาคอยนี่แหละครับ นี่แหละครับ มาเบิ่งเพิ่นมาเลี้ยงงัวครับเอ้ย มื้อนี้ผมก็มาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ เออ มาถ่ายคลิปคนเลี้ยงงัวนี่แหละนี่ งัวพี่เด้อเอามาเลี้ยงด้วยน้ำแกงเนาะ
<laughs> งัวบ่ย้านน้ำ
เออ งัวลาวบ่ย้านน้ำครับเอ้ย ได้หกโต เจ็ดโตแล้วเนาะปีนี้เนาะ ปีหน้าก็ได้อีกมั้งนี่
ปีหน้าก็จะได้อีกจักโต
พูน แม่ม่านอึ่งดึงอยู่นะ เออ ผู้มีงัวแม่ม่านอยู่ครับนะ โตขาวอันนั้นก็ม่านบ่ สองโตนะ แม่นี่บ่แม่ใหญ่อันนี้
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ผสม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นั่นแหละ เจ็ดโตครับ เอ้ย นับคักแล้ว
ประมาณสักสามโต
เออ โอ้ เลี้ยงงัวมันดีแล้วเนาะ แผ่ไว้ซะ นี่แล้วธนาคารเก็บเงินได้งัวนี่
มันหาบ่อยากอยู่เด้อสบาย
มันเป็นหยัง
มันอยากไป
ธรรมดาแล้วงัวให้มันไปแล้วเนาะ แล้วท่านได้
ขึ้นลัดขึ้นลัดขึ้นลัดขึ้น เออ เสียงๆ แล้วก็ใครดอก
ผูกมันไว้ก่อนเด้อ ตัวได้ไปเก่ง
มันจะตัวได้ไปเก่ง
ผูกไว้ดอก พูน พูน
ขึ้นไปทางข้างทางขึ้นดิ
ตัวนั้นบ่คือบ่กินหญ้าตัวน่ะ
เพิ่นจักย้านได้
เออ เห็นคนพ่อบ่แพ้แว่เด้อ โง่ตัวนั้นเด้อ
มาก็ย้าน
เออ โอ้ย
แล่นน้ำนี่ก็โอ้ เพิ่นนั่นล่ะเป็นผู้ตื่น
ป้าหมู่ตื่นแล้วสนิทนะ
ตื่นแล้วอันนั้น
เออ โอ้ย ผมอยู่ครับ เออ มื้อนี้ไปสายๆ เนี่ย เจ้าน้อยเนาะ มื้อนี้ เกือบ 9 โมงเช้าแล้วล่ะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็นั่นล่ะตรงนี้แหละครับ ท่านผู้ชมครับ เบิ่งคลิปเพิ่นมาเลี้ยงงัวเนาะ เอา ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อ มาถ่ายคลิปเจ้าเลี้ยงงัวมื้อนี้
ครับ
เอา สวัสดีครับ